โอ้โห มาเจอ YouTube ช่องดังค่ะ
เอา
ถ่ายถ่ายให้ดูอาณาจักรเมเด อาณาจักรยายหน่อย
ดูนะแม่มีรู้สึกว่าไฟแรงนะเนี่ย
คน
อืม
นี่สี่แยกค่ะนี่สี่แยก
<laughs> เย็นหน่อยพามาดูสี่แยกกลางนะ
ไม่ใช่สี่แยกไฟแดงนะคะ สี่แยกกลางทุ่งนา เดินไปอีกพี่น้อง
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับผมเมื่อเช้านี่มีเซอร์ไพรส์นะฮะหลังจากที่ลงคลิปไปเกี่ยวกับช่องของแม่ตอนนี้ผู้ติดตามของแม่ขึ้นเยอะขึ้นมากเลยผมขับรถมาแล้วก็เห็นแม่นั่งดูคลิปอยู่อ่าเดี๋ยวจะไปถามนะว่าเห็นข่าวหรือยังเห็นคนติดตามขึ้นหรือยังแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์คุณแม่กันนะฮะว่ารู้สึกยังไงน่าจะตกใจ
สวัสดีจ้า
เมื่อกี้นะฮะคือผมเดินเข้ามาแล้วก็เห็นแม่นั่งดูคลิปก็นึกได้ว่าก่อนก่อนเมื่อเมื่อวานเนี่ยคนติดตามแม่อยู่แค่เท่าไหร่นะ
แปดร้อย
แปดร้อยมาวันนี้เมื่อเช้านี่เมื่อกี้เนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย คน
ไม่ได้ดูแต่เช้าเพิ่งมาดูนี่พัน
อ่า
สามร้อยเท่าไหร่นะจำไม่ได้พันสามร้อยกว่า
หนึ่งพันสามร้อย ขึ้นทุกนาทีเลย
เออขอบคุณมากๆค่ะ เอฟ ซี ที่ติดตามชีวิตยายหน่อยทำเกษตร
แล้วคลิปล่าสุดคือคลิปที่ถ่ายน้องหมา
เออถ่ายน้องหมาก็ขออภัยด้วยที่วิวไม่ค่อยสวย
ยอดวิวตอนนี้อยู่ที่ หนึ่ง
เออ
พันสี่ร้อย แล้วนะแม่
เพราะว่าถ่ายอีหลงสงเสียง <laughs> มือใหม่หัดทำค่ะ
<laughs> แม่ก็
เออ
พูดไปเรื่อยเนาะ
แม่ก็พูดเรื่อยเปื่อยไป
<laughs> พูดให้ เอฟ ซี ฟัง
เออพูดตามความสามารถนั่นแหละเนาะ
อืมเป็นไงแม่ตกใจไหม
โอ้แม่ก็ตกใจแม่แม่ทำยูทูบมาห้าหกปี
อ่า
<laughs> มีคนติดตามหกร้อยนะของเก่านะนี่มามานี่ไม่กี่วันนะเพราะว่าตอนทำห้าปีน่ะไม่บอกลูกไง
ไม่บอกลูก
ขนาดลูกยังไม่กดให้
เออลูกไม่กดเลย
เออ
มามารอบนี้ก็
มารอบนี้ให้ลูกดูให้ช่วยกัน
ครับ ก็
เออ
เพิ่งเพิ่งบอกเรื่องช่อง เอฟ ซี ไป
เออ
เมื่อเช้าพอตอนเช้าเสร็จผ่านไปคนมาติดตามเพิ่มจากแปดร้อยตอนนี้คือ หนึ่งพันสี่
พันสี่แม่ไม่ได้ดูนะแม่แม่
ร้อย
ดูตอนเช้าเนี่ยมันเท่าไหร่นะไอ้แปดร้อยแปดร้อยแปดสิบ
แปดร้อย นั่งดูด้วยกันเมื่อเช้า
เออ
ใช่
เพิ่งมาดูเมื่อกี้นี้ก็พันสามร้อยแปดสิบเดี๋ยวนี้พันสี่แล้วใช่ไหม
พันสามร้อยแปดสิบ พันสี่แล้วใช่แม่
โอ้ดัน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 ช่วยดันหน่อยนะคะช่วยให้ได้
<laughs> แม่เอาจริงเหรอ
เอาจริงไม่เอาจริงนะ
เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
อาศัยอา อาศัยไอ้เมเดนี่แหละ
<laughs>
<laughs> ที่ให้คำปรึกษาเนี่ย
อ้าว ไม่กลัวบอกโซเชียลไม่ไม่
เออแม่ก็ทำใจไว้ส่วนหนึ่งอยู่นะเกิดว่ามี
อืม
มาม่ามีอะไรพวกนี้แม่ก็ต้องทำใจอยู่นะเพราะว่าแม่ก็เคยดู ช่องต่างๆที่เคยดราม่ากัน
อืม
แม่ก็ ทำใจได้อยู่
แต่ว่าของ
ขอว่าแต่แม่ไม่ไปว่าให้ใครก็แล้วกันใครจะว่าให้แม่ก็แล้วแต่
อืม แต่ว่าของเราคือมันเป็นช่องเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน
เออของ ใช่
มันก็ไม่มีอะไรหรอก
เรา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 ไม่ไปว่าให้ใครเราไปเราเราทำชีวิตของเราประจำวันแบบว่าความเป็นอยู่
อืม ความเป็นอยู่เกษตร
เออเกษตรของเรา
กับข้าวอะไรพวกเนี้ย
ทำพวกในครัวในอะไรของพวกเรานี่ครอบครัวของเรานี่แหละ
อืม
ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครหรอก <laughs> ก็เลยไม่ได้กลัวอะไร เพราะว่าเราเราทำของเราเราเรา เราไม่ได้ไป เบียดเบียนใครเนาะ
อืม
แต่ใครจะมาลงเราก็แล้วแต่แต่เราไม่ไปลงใครก็แล้วกัน
แต่ก็คงไม่มีหรอกเพราะว่าเรามันเป็นเรื่องทั่วไปเรื่อง
เออ เออ
เรื่องชีวิตเรื่องอะไรไม่มี
เรื่องชีวิตเรื่องชีวิตประจำวัน
วันทั่วไป
ไอ้ทำอยู่ยังไงกินยังไงอยากแชร์ประสบการณ์ให้ เอฟ ซี ดูว่าการอยู่การกินเราเราทำอะไรบ้าง เพื่อความอยู่รอดของครอบครัวเราจะทำยังไงจะอยู่รอด
ที่เป็นประโยชน์
ปลอดภัย
อืม
ปราศจาก สิ่งเบียดเบียนอะไรพวกนี้
อืม
<laughs> เราก็จะอยู่ของเราตามภาษา
ครับ
ประมาณนี้แหละ
โอเคก็ดี
แม่แม่แม่ก็ทำตัวแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วแม่ก็ไม่
ครับ
เคยไปไอ้นั่นไอ้นี่กับคนอื่นนะ
ใครที่มาดูคลิปแม่ก็อาจจะได้แง่คิดเนาะ
เออ แง่คิดหลายๆอย่างเพราะว่าชีวิตประจำวันเรา
เรื่องชีวิต
เราจะทำอะไรทำมาหากินยังไงเราถึงจะอยู่ได้
อืม
ประมาณนี้แล้วอยู่ได้แบบ ในฐานะของเรานี่แหละแบบว่า พื้นเพของเราเนาะมันมันมันแบบนี้เราก็ต้องทำอย่างนี้ <laughs> เราไม่ได้อยู่เอ่อ เอ่อในเมืองหรือว่าร่ำว่ารวยอะไรเราเรา เราก็ทำ
อ่าทำ
ตามสภาพแวดล้อมของเราประมาณนี้นะ
ตามสภาพแวดล้อม โอ้ยพี่น้องแม่บัดนี้สิมาถามเนี่ยยายหน่อยดังละเด้บัดนี้
โอ้ยพี่น้องข่อยบ่เบิ่งคลิปจักคน
โอ้ <laughs> ยายหน่อยเป็นอันคนในโซเชียลแล้ว
พี่พี่พี่น้องข่อยน่ะพี่พี่น้องข่อยน่ะบ่มีผู้ใดมาเบิ่งคลิปบ่มีบ่บ่รู้เรื่องนำข่อยดอก
อ่า บ่รู้เรื่องเลย โอเคแม่
อ่าอ่า
แล้วโอเคเนาะตามนั้น
ตามนั้น
แม่แล้วช่างไปไหนแล้วอ่าทีมช่าง
ช่างไปหาปลา
อ๋อไปหาปลา
ทำครึ่งวันเขาจะไป หาปลาไป เลาะทุ่งเลาะหาหอยหาอะไรของเขาก็แล้วแต่
ลอดทุ่ง อืม ครับ
เราก็อยู่ พาเข้ามากินข้าว
แล้วก็ตามอิสระ
ตามอิสระแบบว่ามันทำงานเคร่งเครียดมาหลายวันมาพักผ่อนบ้างประมาณนี้นะ
อืม ครับ
เพราะว่าจะทำตลอดอาทิตย์หนึ่งทำทั้งเจ็ดวันเนาะก็ไม่ไหวเนาะ
ใช่ใช่
ต้องพักผ่อนบ้าง
พา
ประมาณนี้
ครับ
จ้ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่ติดตามยายหน่อยก็จะถ่ายให้วันละคลิปสองคลิปให้ดูตามบ้านตัวเองนี่แหละ
<laughs>
<laughs> ประมาณนี้แหละค่ะ
ครับผม
ผิดถูกขออภัยผิดใจขอโทษนะคะ เอฟ ซี
มาดูที่นาด้านหลังนะ เอฟ ซี พอดีว่าแม่บอกว่าทีมช่างเนี่ยเขามาอ่าหลังบ้านนะฮะ ก็เลยเดินมาดูว่าช่างเขาทำอะไรอยู่ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันนะฮะ ว่าช่างเขาทำอะไรนะ แม่ทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู โอ้โหยอดสับขึ้นนี่
สวัสดีค่ะเอฟซี วันนี้ออกมาเที่ยวทุ่งนา
ขยับกล้องเลย <laughs>
พาช่างออกมาหาปลาพักงานครึ่งวันค่ะ
เนี่ย
โอ้โห มาเจอ YouTube ช่องดังค่ะ
เอา
มาเจอ YouTube ช่องดังค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
เมเดย์สตอรี่จ้า
สวัสดีครับยายหน่อยพาทำเกษตร
เออ
เมื่อเช้านี่
มาเจอกันพอดี
เมื่อเช้าแม่ ยอดสับขึ้น พลังขึ้นทันทีเลย
แม่ตกใจมากเลย
พลังขึ้นทันทีเลย
เออ
เดี๋ยวเราจะไปดู
เดี๋ยวจะไปดูคันแทนาใหญ่ของคุณประธาน
ช่าง
แต่ก่อนนี้เดินไม่ได้ เดี๋ยวนี้เดินได้สบายนะคะ เอฟ ซี ต่อไปจะเอารถไฟฟ้ามาวิ่งแถวนี้แหละ
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ประมาณนี้ค่ะ
รถไฟฟ้าวิ่งได้โซนนี้
จะเอารถไฟฟ้ามาวิ่งเล่น
อืม
ชมบรรยากาศ
อ่ะ พี่สงนี่ โอ้
เออนี่คือป่ายูคาที่ไอ้ยายหน่อยทำเกษตรเอามาปลูกพี่น้องนี่กำลังใหญ่ ประมาณนี้แหละค่ะ
โอ้โห แม่แม่
ไหน
อันนี้คือโล่งแล้วใช่ไหมเนี่ย
โล่งเตียนแล้ว
ตอนแรกเดินไม่ได้ใช่ไหม
แต่ก่อนเดินไม่ได้
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้เห็นไหมล่ะ คุณพ่อช่างหัวพัฒนาขนาดคันแทนาตัวเองเที่ยวเองนะนี่
เนี่ย อ่า เที่ยวเอง เที่ยวคนเดียว
เที่ยวเองเที่ยวคนเดียวนะนี่
ยังเอาแบบกว้างๆเลย
โอ้โห ไปไปไปดูช่างก่อนไหมนี่
ไปดูช่าง ช่างเขาได้อะไร
ช่างได้ปลาไหมนี่
เดี๋ยว เอฟ ซี พาไปดูช่างนะ
พา เอฟ ซี ไปดู
โอ้โห
วันว่างของช่าง เพราะว่าเหน็ดเหนื่อยมาทั้งอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่ได้พักผ่อน
เดี๋ยวให้ให้ให้แม่เป็นคนพากย์นะได้พี่เบียร์
พักผ่อนครึ่งวัน
โอ้ ลงน้ำพร้อม
โอ้นึกว่าปลาดิ้นไม่ใช่บ่
เออ
โอ้โห
โอ้ นี่
โอ้โหได้ปลาอร่อยด้วยนะนี่
โอ้ นี่นี่นี่ได้ปลา
ปลานี้อร่อยนะนี่
มันจะเป็นปลาเนื้ออ่อนครับ
โอ้โห
ปลาเนื้ออ่อน
น่าจะแผ่พันธุ์นะปีนี้
เยอะครับ
น่าจะเยอะ
เยอะเลย
ครับผม
เพราะว่าเคยเยอะปลาปลาหนองนี้มันมันเคยมีปลาไอ้นี่เลยเนี่ย
อ๋อ นี่
ปลาเสียม
ปลาเสี่ยม
ปลาเสียมแล้วปลาอะไรเนี่ยตัวนั้น
มันจะเป็นน่าจะเป็นปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ตะเพียนโอ้โหเอาเอาเอาถึกเอาถึกเอา
แม่มาดูทางนี้
เอา
พี่สงทำอะไรครับ
เอาเอาเอาโอ้ยพุ่นบอลบักไงนึงพุ่น
โอ้ อุปกรณ์หาปลา
เอา
ป่ะแม่ไปดู
เอา
คันเทนา
เราไปดูคันเทนาใหญ่ด้วยเนี่ย ท่านประธานพัฒนา
ดูนะฮะ
ดูน้องหมาก็ตามตูดอยู่นี่แหละ ไม่ไปไหน
ดูสไตล์ YouTube คนใหม่
ดูค่ะพี่น้องมือ YouTube คนใหม่นี่สั่นอยู่เด้อ ขออภัยหลายๆอุตสาห์ดู
อดสาดู
<laughs> ภาษาบ้านเฮาก็อดสาเบิง
นี่ แม่มันกว้างกี่เมตรเนี่ย
โอ้ไม่รู้นะนี่ประมาณห้าเมตรได้อยู่บ่นี่
ห้าเมตรก็คือรถเข้าไปได้เนาะ
โอ้ได้สบายนี่นี่นี่
อ๋อ
ท่านประธานนี่ท่านแก นักพัฒนาจริงๆนะ
อืม
นาตัวเองนะนี่เสียสละทำถนนหนทางนี่ ฮะ ดูสิ แต่ก่อนนี้เดินไม่ได้นะ มันรกรุงรังแต่เดี๋ยวนี้มันเตียนแล้วนี่
เรียนแล้วนะฮะก็
นี่นี่คือยายหน่อยทำเกษตรนี่มายูคามาปลูกทุกทีพี่น้อง นี่
มาทีไรก็ปลูกต้นยูคาไปด้วย
เออนี่ปลูกต้นยูคาไปด้วย
แม่แล้ว
เออ
แล้วของเรานี่คือถึงตรงไหนตรงนี้ปะ
นู่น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 
อ๋อเลยไปอีกเหรอ
นู่นยูคาเล็กๆหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดินไป
อ๋อถึงยูคานู่นเลย
เดี๋ยวพาเดินไป
อ้าว ตรงนี้ก็ถนนใหญ่ไปแล้วก็ยังไปถึงนู่นได้อีก
เออตรงนั้นก็เป็นถนนใหญ่อีกนะ
เหรอ
เออ
ก็คือถนนใหญ่อย่างเงี้ยไปเรื่อย
ผ่ากลางแล้วก็ผ่าเป็นสี่แยกไปเลย
ๆโอ้ พอดีแม่ได้แปดนาทีพอดีเลย
ดูค่ะ ดูค่ะ เอฟซี
เดินไป นี่นะฮะ
ถ่ายถ่ายให้ดูอาณาจักรเมเด อาณาจักรยายหน่อย
ดูนะแม่มีรู้สึกว่าไฟแรงนะเนี่ย
คน คนเห็นแต่เมเดมาสามสี่ปีอาจจะไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังพามาดูเบื้องหลังของเมเด
ไฟแรง <laughs> เป็นถนนที่
เป็นถนนที่กว้างมากค่ะ
ทำให้ ขับเข้าไปได้ง่ายใน เอฟ ซี ก็คือคันเทนานั่นแหละ ในใน
ก็นาเราเองเด้อนี่
ในนา เดินไปเรื่อยๆนะ เอฟ ซี เนี่ย
เดินไปเรื่อยๆค่ะ
ย่ำไปเรื่อยๆ
ไปถึงกลางทุ่งนานี่จะเป็นสี่แยกเลยนะนี่
นี่สี่แยกโอ้โหมีสี่แยกกลางทุ่งนาด้วย
ใช่
นี่นะฮะ
จะพามาดู เอฟ ซี ไม่เคยเห็น
เดี๋ยวถ้าเป็นต้นยางนาก็คือปลูกปลูกแซมตามขอบใช่ไหมแม่
ปลูกแซมตามขอบ
ตามขอบเอาไปเรื่อยๆใช่ไหม
ค่ะ ไปเรื่อยๆ
อ๋อ
แต่แต่มันเหลือไม่กี่ต้นเหลือประมาณห้าสิบต้นประมาณนั้นนะ
แม่บอกว่า ถ้าหากว่าเป็นพวกต้น
เพราะว่าหน้าแล้งนี่ไฟไหม้
อ๋อหน้าแรง
เราก็ไม่รู้เนาะมันไหม้มาคือคืนนี้สี่แยก สี่แยกกลางนานะพี่น้อง
สี่แยกกลางนา นี่นะฮะ
นี่ประมาณนี้แหละค่ะ
นี่ ก็ไปทางนี้ได้
นี่นี่นี่ไงที่ปลูกใหม่ยูคานี่ ยายหน่อยปลูกใหม่นี่
อ๋อนี่ยายหน่อยปลูกใหม่
เออนี่ยูคานี่เวลามาแล้วก็มาปลูกด้วยทีละถุงสองถุง
อืม
นี่สี่แยกค่ะนี่สี่แยก
<laughs> ยายหน่อยพามาดูสี่แยกกลางนา
ไม่ใช่สี่แยกไฟแดงนะคะสี่แยกกลางทุ่งนา เดินไปอีกพี่น้อง
เดินไปอีกโอ้โห
โอ้โหจะเดินไหวไหมนี่ เหนื่อยแล้วนะนี่
คราวหลังต้องเอารถรถไฟฟ้ามาขับ
ต่อไปนี่ต้องเอารถไฟฟ้ามาขับเนาะ
รถ
เดินไปอีกโน่นต้นยูคาโน่น
นู่นเนาะแม่เนาะ
นี่ สังเกตต้นยูคามันจะต้นไม่เท่าเท่ากันนะ เอฟ ซี เพราะว่าเราจะปลูกคนละรุ่นไง
ทำไมแม่ อ๋อ
แล้วแต่สะดวก
ครับ
ดูสิ อันนั้นรุ่นหนึ่งนั้นรุ่นหนึ่งนี่รุ่นหนึ่งอีกถึงโน้นรุ่นหนึ่งเนี่ย
คนละรุ่น
เออ โน่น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 
แม่นี่ต้นแคนานี่
นี่ต้นแคนาน
ใช่ไหมมันที่มันออกเป็นต้นแค
ใช่ไม่ได้ปลูกแล้วมันเกิดเอง
อ๋อ นี่ก็ใช่โอ้
นี่แหละนี่นี่นี่
ร่มรื่นดีนะ เอฟซี
ท่านประธานแกวางแผนดีนะ
ครับ
ดูสิแกทำทางออกไป
ขับรถเข้าไปได้
ขับรถไปได้สบาย
นี่บรรยากาศ เอฟ ซี เอาเถียงมาตั้งนี่ก็นั่งเล่นสบายเลย
ก็ทำทางไปหมด
นี่ฮะ เถียงนา
สวยมากไหมคะ เอฟ ซี มือจะสั่นหน่อยนะเพราะ ไม่มีขากล้องเพราะว่ายังไม่มีเงินซื้อขากล้อง
อยู่ที่บ้านมีนะ เอฟ ซี แต่ว่าแม่บางทีเขาไม่ค่อยถนัดหรอก
จับได้ก็มาเลยเคาะขากล้องเลยดูสิ นู่นอยู่ทางโน้นใกล้ๆหมู่บ้านหมู่บ้านจัดสรรทางโน้นน่ะ
ทางนู้นเป็นหมู่บ้านจัดสรร
ใช่
อืมนี่
เห็นไหมคะ เอฟ ซี ขนาดเจ้าของก็ยังไม่เห็นเลย มันมันลายตาไปหมดเลย
ถนนอยู่นั่นแหละบ้านหลังนั้นแหละ เอฟ ซี
เออ
เลยเลยไปประมาณร้อยเมตรเนาะ
เออ
จากตรงเนี้ย
โน่นยูคาเล็กๆโน่น ฟากต้นยูคาเนาะใหญ่
ฮะ
ฟากต้นยูคาใหญ่นี้ไปอีกนั่น
เลยต้นยูคาใหญ่นี้ไปอีกแล้วแม่
ใช่ทางโน้นกันโน่นอยู่โน่นโน่นไม่ได้ปลูกยูคาก็มีนี่
อ้าวดินเรามันไปถึงนู่นเลยเหรอ
เออมัน ตอน ซื้อทีละสองไร่สองไร่ใกล้จะถึงหมู่บ้านจัดสรร
อ๋อแม่แอบแอบไปซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ใกล้จะถึงหมู่บ้านจัดสรรแล้ว
โอ้โหแม่แอบไปซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ถึงเลยไปอีกแล้วแม่
โน่นอยู่โน่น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 
นู่นเลยเหรอ
โน่นต้นต้นไม้ดำๆนั่น
อ๋อ ดำดำ
แล้วก็โน่นโน่นนี่
อ๋ออยู่อยู่ติดเลยใช่ไหมเนี่ย
เออ เออ เหลืออีกสองเจ้าก็ถึงแล้ว
เกือบติด อีกสองเจ้าก็ถึง
เออ
แม่แอบไปซื้อตั้งแต่เมื่อ
แต่ไม่บอก
<laughs> แต่ไม่บอก คือ ก็จะมีชาวบ้านเข้ามาให้แม่ อ่า
หน้าแถวนี้เขาจะไม่ค่อยมีทางกัน
ซื้อ แต่ของเรามันคือมันมีทางจาก
ของเรามันอยู่หน้าทางเนี่ย
อยู่หน้าทางไงมันก็ขยับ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 เข้ามาเรื่อยๆ
ขยับขยับไปเรื่อยๆนะ เออ
ขยับเข้ามาเรื่อยๆจนจนตอนท้าย
ตรงตรงนั้นก็ไปทางนั้นทางนั้นทางนั้นติดห้วยเลยนั่นน่ะ
อันนี้ก็ติดห้วยไปแล้ว
เออติดห้วยทางนั้นเลยนะ
อืม โอเคแม่
โอเคไหมเก้านาทีสิบนาทีแล้วนะนี่
อ่า
ได้ไหมนี่
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคไหม โอเคเนาะ
<laughs> วันนี้มาดู
เอฟซี เนาะ
การทำ YouTube ของช่องยายหน่อย
มาหัดทำค่ะมาหัดทำ
ทำเกษตรนะฮะ
ทำมานานแล้วล่ะแต่ว่าไม่มีใครไม่ไม่มีเอ่ออะไรนะ
แต่ยังไม่มีคนดู
ไม่มีพี่เลี้ยงไม่มีเอ่อที่ปรึกษาทำเอง
ไม่มีพี่เลี้ยงอ๋อ ครับ
เออ
มาตอนนี้ก็คืออยู่ข้างๆแล้วใกล้ตัวแล้ว
ค่ะ
นี่
กะว่าช่องใหญ่จะ
ช่องใหญ่
<laughs>
โอเค
เป็นที่ปรึกษา
ครับผมโอเค
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ เอฟ ซี ลงแล้วนะคะ
เดินกลับมาถึงนี่ก็ ช่างก็รอดูปลาต่อนะฮะ สังเกตดู
ซื้อม่องมาใส่ จะเบาแห้งนะป่าตื่น กลับเลย